ใครที่เป็นเจ้ามือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนหรือหัดเล่นนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้แผนนี้และเล่นเป็นเนี่ย คุณเดินสายได้ทั่วประเทศ
Okay.
อ่ะมาดูนะครับน้ำยาฟันชิ่งเนี่ยข้อดีของมันเลยคือเราเล่นกับจานวัดดวงจานใครก็ได้ลูกใครก็ได้นะครับลูกใครก็ได้ฝาใครก็ได้ อ่าเวลาเราไปเล่นถ้วยฝาคนอื่นนะครับอ่าถ้าเกิดเรารู้งานหมดทุกอย่างเราสามารถเล่นได้นะครับทำไมต้องไปเล่นถ้วยฝาคนอื่นเพราะผู้ต่อสู้เราบางทีเขาก็อยากเล่นให้มันสบายใจถ้าเกิดเราหอบถ้วยหอบฝาไปเองเขาก็ไม่ไม่สบายใจอ้าวเขามีตังแสนหนึ่งเขาอาจจะเสียหมื่นสองหมื่นอ่าแต่ถ้าเกิดเราไปเล่นถ้วยฝาเขาเนี่ยเขามีตังแสนหนึ่งอาจจะเสียสองแสนได้อ่ะมาดูวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นเล่นไม่ยากนะครับน้ำยาฟันชิ่งเข้าไปจะเป็นตลับแบบนี้นะครับ อ่า ได้ไปจะคึงนิดนึงอ่าคึงคึงแบบนี้นิดนึงอ่าเวลาเล่นก็จะอ่าเอามาคึงนิดนึงนะครับอ่า ทีนี้ช่างบอยจะเอาเบอร์เอี่ยวแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเขย่าลองให้ดูสักเปิดสองเปิดนะครับอ่า จะเป็นเบอร์เอี่ยวนะครับ
สามารถสั่งได้หมดนะครับ
เนี่ยเขย่าแค่นี้เอง
ห้าสองหกเอี่ยว
อ่า เห็นไหมครับเป็นเอี่ยวนะครับเป็นเอี่ยวทีนี้เราอยากได้เบอร์อื่นเราก็เช็ดออกนะครับอ่านี่คือหลักฐานเราก็เช็ดออกอยู่แบบนี้หลักฐานมันก็ไม่มีนะครับอ่า นี่ทีนี้เราอยากได้เบอร์ อ่าเบอร์สองแล้วกัน อ่าเบอร์สอง อ่า เสียงเพราะนะครับน่าเล่นอ่าเป็นห้าห้าสองเพราะเราบังคับแค่เบอร์สองเม็ดหนึ่งนะเราจะฟันหนึ่งเม็ดสองเม็ดได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดฟันถึงสามเม็ดเนี่ยมันจะเสียงมันจะน่าเกลียดเกินไปนะครับ อ่าเปิดนี้นะครับเปิดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเบอร์ห้านะครับ อ่าเบอร์ห้า อ่าเบอร์ห้าทีนี้จะมาดูหลักการทำงานของมันเป็นยังไงเราฟันเอาเบอร์ห้าเม็ดกลางนะครับสองเม็ดนี้ปล่อยวัดดวงครับ เห็นไหมครับเม็ดนี้กระโดดมาเป็นเบอร์ห้าเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ เราจะเอาเป็นเบอร์สองแล้วกันตาต่อไปเราก็จับน้ำยาจับน้ำยาเนี่ยบางคนถามบอกว่าเออไปจับน้ำยาแบบนี้เขาก็รู้ดิเราจะมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับวิธีการจับน้ำยายังไงซ่อนน้ำยายังไงให้มันสวยนะครับอ่า นี่ครับเราก็จับแบบนี้ อ่าอันนี้มาสาธิตให้ดูนะครับอ่าผมจะเอาเบอร์สองมาแล้วกันเปิดนี้ อ่าเบอร์สองเม็ดนี้นะครับอืม เห็นไหมครับ อันนี้มันจะมาเป็นสองอยู่ก็ช่างมัน นะครับอันนี้มาแน่เบอร์สองนะครับอ่าลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับไอ้ตัวนี้คือน้ำยาฟันชิ่งตัวนี้แนะนำน่าเล่นมากๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมอยากเป็นมากเลยแผลเนี้ยไม่มีใครสอนนะครับหาที่สอนยากมากเลยแต่อันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูแล้วมีคลิปวิดีโอสอนให้สำหรับแฟนเพจที่พวกที่ติดตามผมนะครับอ่าเอามาให้แผลนี้รับรองถ้าเกิดซ้อมนะครับถามว่ายากไหมก็ยากในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราซ้อมนะครับซ้อมวันละสามสิบนาทียังไงก็เป็นครับยังไงก็เป็นแต่ถ้าเกิดเป็นมันคุ้มนะครับไปเล่นถ้วยฝาใครก็ได้ส่วนเนื้อครีมนะครับเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ
อ่า เนื้อครีม
อ่า
อ่าไม่เหนียวเกินไปและไม่
อ่า ไม่เหนียวเกินไปนะครับอันนี้ดีแน่นอนนะครับเพราะช่างบอยเป็นคนเล่น เพราะช่างบอยเป็นคนเล่นเองก็เลยทำทำให้มันเล่นง่ายนะครับทำให้มันเล่นง่ายไม่ใช่ว่าทำมาส่งๆเฉยๆอันนี้ทำแล้วเล่นจริงมันก็ฟันได้จริงนะครับอ่า ส่วนท่าการฟันนะครับท่าการฟันเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับ
โอเค โอเคครับสำหรับนะครับใครสนใจน้ำยาฟันชิ่งเดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิธีการเล่นให้หลังจากได้รับของไปแล้วนะครับ รับประกันนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปเล่นเป็นอย่างแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามช่างบอยด้วยครับ